น้องคะน้องคะทำไมพี่ถึงรู้สึกเวียนหัวเหมือนโลกมันหมุนเลยอะค่ะ แล้วก็หูก็อื้อๆด้วย
อ๋อ อาการแบบนี้อาจเกิดได้จากน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะ โดยน้ำในหูของคนเรานะคะ จะทำหน้าที่คอยควบคุมความสมดุลและการทรงตัวของร่างกายค่ะ
อ้าวทำไมน้ำในหูมันถึงไม่เท่ากันล่ะน้อง
ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าน้ำในหูของเราเนี่ยเป็นของเหลว ถ้ามีการสะสมมากผิดปกติ จะทำให้เกิดอาการเวียนหัว หูอื้อ หรือเกิดเสียงดังในหูค่ะ หากมีอาการเหล่านี้เรื้อรัง การได้ยินอาจจะลดลง หรืออันตรายถึงขั้นสูญเสียการได้ยินเลยนะคะ นอกจากนี้ยังมีอาการเวียนหัวบ้านหมุน เดินเซ หรือสูญเสียการทรงตัวด้วยนะคะ
อาการอย่างเงี้ยเราเรียกว่าโรคอะไรน้อง
อ๋อ เราเรียกกันว่าเมเนีย หรือน้ำในหูไม่เท่ากันค่ะ พบได้บ่อยในคนอายุ สามสิบถึงหกสิบ ปี ซึ่งจะเป็นได้หูข้างใดข้างหนึ่ง หรือเป็นได้ทั้งสองข้างเลยนะคะ
เอ่อแล้วถ้าพี่มีน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะพี่จะรักษาได้ไหม
ตัวนี้ยังไม่มีวิธีรักษาที่หายขาดนะคะ แต่จะมีแนวทางในการรักษาน้ำในหูไม่เท่ากัน โดยจะมีการควบคุมอาการคือ หนึ่ง รับประทานยาเพื่อบรรเทาอาการ สอง ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม และดูแลสุขภาพตามคำแนะนำของแพทย์ สาม การฉีดยา โดยเราจะฉีดยาเข้าหูชั้นในโดยตรง สี่ หากอาการไม่ดีขึ้น อาจจะต้องเข้ารับการผ่าตัดเพื่อระบายน้ำที่คั่งอยู่ในหูชั้นในค่ะ
แล้วถ้าพี่มีอาการแบบเนี้ยพี่ควรทำยังไงคะ
ถ้ามีอาการเวียนหัวจากน้ำในหูไม่เท่ากัน ขั้นแรกให้นอนราบบนพื้นเรียบ หาอะไรหนุนศีรษะให้สูงเล็กน้อย จากนั้นมองสิ่งของที่อยู่นิ่งๆ หลีกเลี่ยงการหันศีรษะเร็วๆ หรือเปลี่ยนท่าทางกระทันหัน เพียงเท่านี้ก็จะช่วยลดอาการเวียนหัวบ้านหมุนได้แล้วค่ะ หากพี่ๆทางบ้านมีอาการเหมือนน้ำในหูไม่เท่ากัน สามารถมาพบแพทย์ที่ อินทัชเมดิแคร์ เพื่อตรวจและรักษาได้เลยนะคะ
อืมอืมอืม
ยังจะถามอีกเหรอคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามได้ที่นี่เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย